สิงโตห้าตัวสู้ไททันโบอาตัวเดียวไม่ได้เรียกเสือโคร่งไซบีเรียตัวเมียมาเพิ่มอีกห้าตัวไม่เหลือทางรอดให้โบอาเลยผมเกิดใหม่เป็นไททันโบอาและยังปลุกระบบกลืนกินวิวัฒนาการได้อีกด้วยไม่เพียงแต่วิวัฒนาการเป็นงูเหลือมบัวฟ้าคราไมโต้หลัวได้และจักรพรรดิงมรกตที่มีพิษร้ายแรงแม้กระทั่งสัตว์ศิลาเทพงูศิลาล่าแกะก็สามารถวิวัฒนาการได้แต่ต้องอาศัยการกลืนกินอย่างต่อเนื่องจึงจะสำเร็จด้วยการสนับสนุนจากพ่อผู้มีทรัพย์สิน สองพัน ล้านผมจึงสำเร็จการวิวัฒนาการถึงสามครั้งความยาวลำตัวพุ่งพรวดถึงยี่สิบเมตรใครจะรู้ว่าผมเพิ่งเข้ามาในป่าที่ไม่คุ้นเคยก็เจอกับสิงโตถึงห้าตัวสิงโตสองตัวในนั้นมีความยาวเกือบหกเมตรแขนขาทรงพลังแข็งแกร่งให้ความรู้สึกกดดันอย่างมหาศาลยิ่งไปกว่านั้นนี่คือสัตว์ร้ายจากห้วงมิติเทพสัตว์ที่สามารถสลับร่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ได้อย่างอิสระขณะที่ผมกำลังคาดเดาในใจว่านี่คือสายพันธุ์อะไรเมิ่งเฟยเสือโคร่งเบงกอลที่อยู่ข้างๆก็อธิบายว่าพวกมันคือสิงโตเคปและสิงโตอำมหิตที่โตเต็มวัยสองตัวสิงโตอำมหิตตัวนั้นคือหัวหน้าทีมราชันเล็กส่วนสิงโตเคปอีกตัวคือรองหัวหน้าได้ยินดังนั้นผมก็เข้าใจในใจและค่อยๆจริงจังขึ้นสิงโตทั้งห้าตัวได้รวมตัวกันแล้วสายตาอันดุร้ายจับจ้องมายังสมาชิกฝั่งเมิ่งเฟยแน่นอนว่าผมคือเป้าหมายหลักที่ถูกจับตามองแม้แต่เจ้าสองตัวนี้สิงโตเคปและสิงโตอำมหิตก็ยังมองผมด้วยความหวาดระแวงอย่างยิ่งเพียงเพราะงูเหลือมยักษ์ย้ายตรงหน้านี้ใหญ่โตเกินไปจริงๆและยังเป็นไททันโบอาที่สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยเสือโคร่งเบงกอลเมื่อเห็นการจัดทัพของทั้งสองฝ่ายในใจก็ยิ่งหนักอึ้งขึ้นเขารู้เพียงว่าในทีมราชันเล็กมีสิงโตอยู่แต่ไม่นึกเลยว่าจะมีแต่สิงโตล้วนๆแล้วทีมราชันใหญ่ในภารกิจครั้งนี้ความแข็งแกร่งจะไปถึงระดับไหนกันเมื่อคิดถึงตรงนี้เมิ่งเฟยในใจก็ยิ่งมืดมนลงแม้จะมีผมคอยช่วยเหลือเขาก็ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนักกอริลล่าก็กังวลอย่างยิ่งแต่ผมหาได้ใส่ใจไม่ตราบใดที่ถูกเคี่ยวพิษไร้เทียมทานของข้ากัดไม่ว่าเป้าหมายจะเก่งกาจแค่ไหนก็ต้องล้มลงภายในไม่กี่นาทีแต่ท่าทีไม่เห็นพวกมันอยู่ในสายตาของข้ากลับยั่วโมโหพวกมันอย่างถึงที่สุดต่างพากันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ทางข้าแรงกดดันนั้นรุนแรงอย่างยิ่งแต่ข้าก็ไม่ได้หวั่นเกรงสิงโตห้าตัวนี้เลยเคลื่อนร่างมหึมาพุ่งตรงไปข้างหน้าแต่สิ่งที่ข้าคาดไม่ถึงคือสิงโตทั้งห้าตัวนี้ดุร้ายอย่างยิ่งพุ่งตรงเข้ามาหาข้าพร้อมกันหาที่ตายข้าแค่นเสียงเย็นชาพุ่งตรงเข้าใส่สิงโตแอฟริกาตัวหนึ่งทันทีส่วนสิงโตอีกสี่ตัวก็กระโจนเข้ามาทันทีจากนั้นก็แยกย้ายหลบการพุ่งชนของข้าแล้วพุ่งเข้าใส่ร่างของข้าโดยตรงสิงโตแอฟริกาตัวที่ถูกข้าพุ่งชนอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนาสิงโตแอฟริกาตัวนี้ถูกข้ากัดเข้าที่กระดูกสันหลังถูกแรงกัดอันน่าสะพรึงกลัวของข้ากัดจนกระดูกสันหลังหักสะบั้นสิงโตแอฟริกาตัวนี้หมดสภาพต่อสู้จากนั้นสิงโตแอฟริกาตัวนี้ก็ถูกข้าเหวี่ยงออกไป ขณะเดียวกันข้าก็ถูกสิงโตอีกสี่ตัวรุมกระโจนเข้าใส่ฉีกถึงร่างของข้าในชั่วพริบตาร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์ความสามารถในการฉีกทึ้งของสิงโตสี่ตัวนี้น่ากลัวเกินไปแล้วหากข้าไม่มีทักษะพิเศษต่อให้มีร่างกายใหญ่โตขนาดนี้ก็อาจจะสู้สิงโตห้าตัวนี้ไม่ได้ข้าไม่พูดพล่ามทำเพลงใช้ทักษะทันทีเสริมพลังป้องกันและฟื้นฟูขั้นสุดยอดขณะที่ใช้ทักษะข้าก็หันกลับไปไม้จะกัดสิงโตอำมหิตที่เป็นหัวหน้าพวกมันเพียงเพราะสิงโตอำมหิตตัวนี้ดูร้ายที่สุดแต่ปฏิกิริยาตอบสนองของสิงโตอำมหิตตัวนี้รวดเร็วเกินไปเกือบจะในทันทีที่ข้าพุ่งเข้าใส่มันก็กระโดดหลบไปได้ทันทีหลบปากอันกว้างใหญ่ของข้าได้ส่วนสิงโตเคปอีกตัวก็ตอบสนองรวดเร็วมากเช่นกันเป็นสิงโตตัวที่สองที่หลบการโจมตีของข้าได้ดังนั้นข้าจึงจำใจต้องพุ่งเป้าไปที่สิงโตสองตัวที่เหลือซึ่งตอบสนองช้ากว่าพร้อมกับเสียงคำรามและเสียงกรีดร้องอย่างน่าเวทนาตัวหนึ่งถูกข้ากัดเข้าเต็มๆส่วนสิงโตอีกตัวขณะที่กำลังจะหนีก็ถูกข้าเคลื่อนร่างเข้ารัดไว้ได้ทันข้าใช้วิธีเดิมกัดกระดูกสันหลังของสิงโตแอฟริกาตัวนี้จนหักสะบั้นพร้อมกับเสียงกระดูกหักดังกรอบและเสียงกรีดร้องโหยหวนจากนั้นข้าก็กัดกระดูกสันหลังของสิงโตอีกตัวที่ถูกข้ารัดไว้จนหักเช่นกันในเวลาเพียงชั่วพริบตาข้าก็จัดการสิงโตแอฟริกาสามตัวจนหมดสภาพต่อสู้ไปแล้วทำได้เพียงนอนอยู่บนพื้นส่งเสียงคำรามอย่างน่าเวทนาแต่ไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปที่ถอยห่างออกไปจากข้ามีสีหน้าบูดเบี้ยวอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่าพลังต่อสู้ของข้าเหนือกว่าที่พวกมันคาดคิดไว้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นบาดแผลของข้ากำลังสมานตัวอย่างรวดเร็วพวกมันก็ยิ่งทั้งตกใจและโกรธแค้นสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปสบตากันจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นคำรามเสียงต่ำกึกก้องเสียงคำรามนี้ทรงพลังมีอำนาจทะลุทะลวงสูงยิ่งในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นดังไปไกลแสนไกลยิ่งทำให้สัตว์ขนาดเล็กและกลางจำนวนมากในบริเวณใกล้เคียงตกใจแตกตื่นหนีกระเจิงไปเมื่อเห็นฉากนี้เสือโคร่งเบงกอลอดไม่ได้ที่จะร้องเตือนพี่งูเหลือมระวังตัวด้วยพวกมันกำลังพยายามเรียกสมาชิกทีมราชันใหญ่ให้มาที่นี่ข้ากลับไม่ใส่ใจแม้แต่น้อยกล่าวว่าต่อให้มากันทั้งหมดก็จัดการพร้อมกันไปเลยสิเมื่อได้ยินคำพูดของข้าเสือโคร่งเบงกอลอดไม่ได้ที่จะลอบยิ้มขื่นในใจพร้อมกับเสียงคำรามกึกก้องของสิงโตเคปและสิงโตอำมหิตในป่าแห่งหนึ่งทีมราชันใหญ่ที่กำลังออกค้นหาอยู่รอบๆก็ถูกดึงดูดความสนใจนี่คือเสือโคร่งไซบีเรียตัวเมียห้าตัวนำโดยเสือโคร่งไซบีเรียยักษ์ย้ายที่ยาวกว่าหกเมตรมองตรงไปยังทิศทางที่มาของเสียงทันทีบนหัวเสือขนาดใหญ่โตของมันอักษรคำว่าหวังกลางหน้าผากนั้นชัดเจนยิ่งนักดวงตาเสือคู่หนึ่งส่องประกายเย็นชาภายใต้การนำของพี่ใหญ่ฝูงเสือโคร่งไซบีเรียก็วิ่งฝ่าป่าเขามุ่งหน้าไปยังที่มาของเสียงคำรามสิงโตขณะเดียวกันผู้คนจำนวนมากที่กำลังตกปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำรอบภูเขาก็ได้ยินเสียงคำรามอันทรงพลังของสิงโตเช่นกันต่างพากันรวมตัวมุ่งหน้ามาดูในตอนนี้ผมรู้สึกจนใจเล็กน้อยอยากจะฉวยโอกาสนี้จัดการสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปเสียปัญหาก็คือสิงโตสองตัวนี้รวดเร็วเกินไปตราบใดที่พวกมันไม่คิดจะสู้กับข้าตรงๆข้าก็ทำอะไรเจ้าสองตัวนี้ไม่ได้จริงๆด้วยความจำใจข้าจึงเอ่ยปากบอกเมิ่งเฟยไปส่ง เพื่อนร่วมทีมของพวกมันขึ้นสวรรค์ซะเมื่อได้ยินคำพูดนี้เมิ่งเฟยเสือโคร่งเบงกอลพลันดวงตาเป็นประกายขณะเดียวกันหมีดาวและกอริลลาก็ยิ่งตื่นเต้นต่างพุ่งเข้าใส่สิงโตแอฟริกาสามตัวนั้นเมื่อเห็นฉากนี้สิงโตอำมหิตและสิงโตเคปที่อยู่ไม่ไกลในใจก็โกรธแค้นอย่างยิ่งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ข้าที่จ้องมองพวกมันอย่างไม่วางตาย่อมไม่เปิดโอกาสให้พวกมันเข้าไปช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ดังนั้นพวกมันจึงทำได้เพียงมองดูสมาชิกทีมทั้งสามของเมิ่งเฟยจัดการเพื่อนร่วมทีมของพวกมันจนตายสิงโตอำมหิตจ้องมองเมิ่งเฟยและสมาชิกทีมเริ่มข่มขู่ด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่เมิ่งเฟยและคนอื่นๆกลับไม่ใส่ใจแม้แต่น้อยไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยสักนิดเมิ่งเฟยถึงกับหัวเราะเยาะกล่าวว่ากลัวจังเลยหรือต้องให้ข้าเดินเข้าไปให้เจ้าข้าเองเลยไหมล่ะเมื่อได้ยินคำพูดของเมิ่งเฟยหมีดาวและกอริลลาก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งนี่ทำให้สิงโตอำมหิตและสิงโตเคปโกรธจนตัวสั่นเทิ้มไปหมดแต่ในขณะนั้นเองพลันได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากระยะไกลในป่าที่อยู่ไม่ไกลเสือขนาดใหญ่ห้าตัวกำลังวิ่งมาด้วยท่าทางมั่นคงราวกับกำลังเหยียบย่ำยอดเขาพุ่งตรงมาทางนี้อย่างรวดเร็วขนาดตัวของเสือทั้งห้าตัวนี้ใหญ่โตมโหฬารมากแม้แต่ตัวที่เล็กที่สุดก็ยังใหญ่กว่าสิงโตแอฟริกาสามตัวก่อนหน้านี้หนึ่งรอบโดยมีเสือสองตัวยาวเกือบหกเมตรส่วนตัวที่นำหน้ายิ่งยาวเกินกว่าหกเมตรฝูงเสือโคร่งไซบีเรียที่รีบมาถึงก็มองไปยังสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่งเช่นเดียวกันพวกมันก็เห็นทีมของเมิ่งเฟยและคนอื่นๆแต่เมื่อพวกมันเห็นข้าฝูงเสือโคร่งไซบีเรียก็อดไม่ได้ที่จะร้องอุทานออกมางูตัวใหญ่มากแม้จะไม่รู้ว่างูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้มาจากไหนแต่พวกมันก็คาดเดาสาเหตุที่ราชสีห์คำรามได้เสือโคร่งไซบีเรียตัวนำพี่ใหญ่ก็จ้องมองงูเหลือมยักษ์ย้ายตรงหน้าอย่างประเมินถึงแม้ข้าจะไม่ใช่งูเหลือมที่ใหญ่ที่สุดที่นางเคยเห็นแต่ก็สามารถติดอันดับสองได้เพราะว่านางเคยเจอใหญ่ยาวกว่าสี่สิบเมตรตอนปฏิบัติภารกิจที่อเมซอนถึงแม้ตัวนี้จะไม่น่าสะพรึงกลัวเท่าตัวนั้นแต่ร่างที่ยาวถึงยี่สิบเมตรก็ยังคงสร้างแรงกดดันอย่างรุนแรงให้กับนางในตอนนั้นสิงโตอำมหิตที่อยู่ไม่ไกลรีบเอ่ยปากราชินีเสือเจ้านี่แข็งแกร่งมากเกินไปแล้วมีเพียงพวกเราร่วมมือกันเท่านั้นถึงจะมีโอกาสเอาชนะงูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้ได้ยิ่งไปกว่านั้นงูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้ยังช่วยเหลือทีมของเมิ่งเฟยไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเผชิญหน้ากับพวกเราอยู่ดีเมื่อได้ยินคำพูดของสิงโตอำมหิตพี่ใหญ่ที่ได้สติคืนมาก็เหลือบมองสิงโตอำมหิตอย่างเย็นชาแวบหนึ่งสิงโตอำมหิตจากนั้นจึงหันสายตามาจับจ้องที่ข้าข้าเองก็กำลังพิจารณาฝูงเสือตัวเมียนี้เช่นกันถึงแม้เสือโคร่งไซบีเรียทั้งห้าตัวนี้จะเป็นตัวเมียทั้งหมดและเสียงของพวกนางก็หวานไพเราะน่าฟังคาดว่าในชีวิตจริงคงมีหน้าตาสวยไม่น้อยแต่ข้าก็ไม่มีทางปล่อยพวกมันไปง่ายๆเพราะไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งไซบีเรียที่อยู่ณที่นี้หรือสิงโตอำมหิตหรือสิงโตแอฟริกาแต่ละตัวล้วนมีน้ำหนักไม่เบาเลยแม้แต่สิงโตแอฟริกาที่ตัวเล็กที่สุดคาดว่าน้ำหนักก็น่าจะราวๆเจ็ดร้อยจินประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมส่วนพวกตัวใหญ่ยักษ์ย้ายที่อยู่ณที่นี้อย่างน้อยน้ำหนักก็น่าจะถึงราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย จินประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมพูดอีกอย่างก็คือขอเพียงข้าจัดการเสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตเหล่านี้ทั้งหมดแล้วกลืนกินพวกมันอย่างน้อยก็จะได้รับแต้มวิวัฒนาการถึง หนึ่งหมื่น แต้ม เมื่อคิดถึงตรงนี้จิตสังหารในใจข้าก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเมื่อมองไปยังเสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตตรงหน้าแววตาก็ยิ่งเย็นชามากขึ้นวินาทีต่อมาข้าก็เคลื่อนไหวในทันทีรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดพุ่งตรงเข้าใส่ฝูงเสือโคร่งไซบีเรียเมื่อเห็นฉากนี้ฝูงเสือตัวเมียต่างตกใจอย่างมากพวกนางไม่คิดว่าข้าจะลงมือทันทีที่พูดจบถึงแม้งูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้จะน่ากลัวมากแต่พวกนางก็ไม่ใช่พวกที่จะยอมให้รังแกได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นข้างๆยังมีสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปอยู่ด้วยนี่มันไม่เห็นพวกนางอยู่ในสายตาเลยชัดๆเมื่อคิดถึงตรงนี้ฝูงเสือโคร่งไซบีเรียณที่นั้นต่างโกรธแค้นขึ้นมาแล้วสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปที่อัดอั้นมานานเมื่อเห็นดังนั้นก็ไม่ลังเลที่จะพุ่งเข้าใส่ข้าทันทีในชั่วพริบตาข้าก็ตกอยู่ในวงล้อมถูกรุมโจมตีทันทีไม่เพียงแค่นั้นตอนที่ข้าพุ่งเข้าใส่ฝูงเสือตัวเมียถึงได้พบว่าความเร็วในการตอบสนองของพวกนางนั้นเร็วกว่าสิงโตแอฟริกาสามตัวก่อนหน้านี้มากจริงๆไม่สามารถกัดโดนเสือโคร่งไซบีเรียได้เลยแม้แต่ตัวเดียวทันใดนั้นข้าก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างหันไปมองถึงได้พบว่าเสือโคร่งไซบีเรียทั้งห้าตัวกำลังกัดข้าจากทุกส่วนของร่างกายส่วนสิงโตอำมหิตและสิงโตเคปก็ทำเช่นเดียวกันพอข้าหันกลับไปพวกเสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตทั้งสองตัวก็กระโดดถอยออกไปอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าเสือโคร่งไซบีเรียทั้งห้าตัวและสิงโตได้สร้างวงล้อมรอบตัวข้าไว้แล้วข้ารู้ดีว่าหากข้าเริ่มโจมตีอีกครั้งพวกเสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตทั้งสองตัวนี้ก็จะเข้าโจมตีข้าอีกครั้งเช่นกันด้วยเหตุนี้เองข้าจึงไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างผลีผลามกำลังรอคอยและมองหาโอกาสที่จะลงมืออีกครั้งข้ายืดลำคอสูงขึ้น สี่ถึงห้า เมตรในตางูอันเย็นชาจับจ้องไปยังสัตว์ร้ายทั้งเจ็ดตัวที่ล้อมข้าอยู่สมาชิกทีมทั้งสามของเมืองเฟยที่อยู่ไกลออกไปอดไม่ได้ที่จะลอบเป็นห่วงข้าข้าเองก็รู้สึกปวดหัวเล็กน้อยเพียงเพราะเจ้าแมวใหญ่ทั้งเจ็ดตัวนี้มีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วเกินไปแต่ไม่นานข้าก็คิดวิธีรับมือได้พุ่งเข้าใส่เสือโคร่งไซบีเรียตัวที่ใหญ่ที่สุดเมื่อเห็นฉากนี้พี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียตัวนั้นแค่นเสียงเย็นชาในใจจากนั้นนางก็กระโดดหลบอย่างง่ายดายหลบการฉกที่รวดเร็วราวกับงูเห่าของข้าได้ส่วนเสือโคร่งไซบีเรียที่เหลือและสิงโตสองตัวก็ฉวยโอกาสนี้พุ่งเข้าใส่ข้าอีกครั้งแต่ข้าเตรียมพร้อมอยู่แล้วได้ใช้ทักษะเสริมพลังป้องกันไปแล้วขณะเดียวกันหางอันแหลมคมก็ฟาดออกไปราวกับแส้หวดอันดุร้ายหอบเสียงลมดังหวีดหวิวพวกเสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตทั้งสองตัวต่างตกใจหน้าซีดเผือดพวกมันไม่คาดคิดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการโจมตีครั้งนี้ของข้าคือพวกมันโชคดีที่ฝูงเสือโคร่งไซบีเรียเหล่านี้ตอบสนองได้รวดเร็วมากจริงๆในชั่วพริบตาพวกนางก็กระโดดหลบหางที่ฟาดมาของข้าได้ทันสิงโตอำมหิตก็กระโดดหลบได้ทันท่วงทีแต่ตอนที่สิงโตเคปพยายามจะหลบก็สายเกินไปเสียแล้วเพราะสิงโตเคปอยู่ใกล้กับหางของข้ามากที่สุดสิงโตเคปส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาคำหนึ่งก็ถูกข้าฟาดหางใส่จนกระเด็นลอยออกไปกระแทกเข้ากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปอย่างแรงจากนั้นก็ร่วงลงมากระตุกอยู่บนพื้นสิงโตเคปตัวนี้ถูกหางของข้าฟาดจนขาหลังทั้งสองข้างหักสะบั้นทำได้เพียงนอนกระตุกอยู่บนพื้นดิ้นรนส่งเสียงคำรามต่ำๆอย่างเจ็บปวดสิงโตอำมหิตสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากรีบถอยหนีอย่างรวดเร็ว สิงโตเคปที่ล้มอยู่บนพื้นลุกไม่ขึ้นเอ่ยปากอย่างเจ็บปวดหัวหน้าท่านโปรดระวังตัวด้วยไม่ต้องห่วงข้าสิงโตอำมหิตพยักหน้าด้วยสีหน้าบูดเบี้ยวจากนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นกลับมารวมตัวล้อมข้าอีกครั้งในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งไซบีเรียทั้งห้าตัวหรือสิงโตอำมหิตต่างก็ได้สัมผัสถึงความเจ้าเล่ห์และรับมือยากของข้าแล้วไม่กล้าลงมืออย่างผลีผลามอีกต่อไปทันใดนั้นพี่ใหญ่ราชินีเสือโคร่งไซบีเรียก็เอ่ยปากขึ้นพวกเรารุมเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่าถ้ายังสู้กันแบบนี้ต่อไปพวกเราก็ไม่มีทางทำอะไรเขาได้ทั้งฝูงเสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตอำมหิตต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยอย่างอดไม่ได้ส่วนข้าเองก็เตรียมพร้อมรับมือเช่นกันทันใดนั้นเสียงคำรามของเสือก็ดังสะท้อนไปทั่วทั้งป่าเขาจากนั้นเสือโคร่งไซบีเรียทั้งห้าตัวและสิงโตอำมหิตก็พุ่งทะยานเข้าใส่ข้าพร้อมกันข้าเองก็ใจเด็ดเลิกคิดถึงเรื่องอื่นไปโดยสิ้นเชิงหันมาใช้สู้แบบดั้งเดิมที่สุดคือการสู้แบบแลกชีวิตล็อกเป้าหมายไปที่พี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียโดยตรงชูส่วนหัวอันใหญ่โตพุ่งฉกออกไปแต่คราวนี้พี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียก็ลับไม่หลบหลีกแต่มุ่งหน้าเข้าใส่ข้าอย่างไม่เกรงกลัวด้วยเหตุนี้ข้าจึงกัดเข้าที่ต้นคอของนางได้โดยตรงขณะเดียวกันข้าก็ถูกร่างอันใหญ่โตมโหฬารและแรงปะทะอันมหาศาลของนางกดทับลงกับพื้นวินาทีต่อมาข้าก็สัมผัสได้ถึงความบ้าคลั่งของพี่ใหญ่คนนี้รีบฉวยโอกาสฉีดพิษของตัวเองเข้าไปแต่พี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียผู้นี้ก็ยังคงกัดข้าอย่างบ้าคลั่งต่อไปเจ็บปวดจนข้าเกือบจะร้องออกมาหากไม่ใช่เพราะข้าได้ใช้ทักษะเสริมพลังป้องกันและฟื้นฟูขั้นสุดยอดเกรงว่าคงจะถูกนางกัดจนขาดเป็นสองท่อนไปแล้วแต่ถึงแม้จะใช้ทักษะเสริมพลังป้องกันแล้วก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอย่างมหาศาลแรงกัดของเสือโคร่งไซบีเรียตัวนี้น่าสะพรึงกลัวเกินไปจริงๆสามารถทะลุการป้องกันของข้าได้จริงๆทำให้ร่างงูของข้าชุ่มโชกไปด้วยเลือดในทันทีพี่ใหญ่กัดเข้าที่คอของข้าสะบัดหัวของนางอย่างบ้าคลั่งเป็นท่าทีการต่อสู้แบบยอมเจ็บเพื่อแลกความเจ็บปวดของศัตรูในชั่วขณะหนึ่งข้าถูกเสือโคร่งไซบีเรียตัวนี้สะบัดจนมึนงงไปหมดแน่นอนข้าเองก็ไม่ยอมปล่อยปากเช่นกันนอกจากนี้เพื่อสร้างความเสียหายให้มากขึ้นข้ายังกัดไปยังส่วนอื่นๆพยายามฉีกเนื้อหนังของเสือโคร่งไซบีเรียตัวนี้แต่เห็นได้ชัดว่าข้าประเมินนางต่ำไปนางเองก็มีทักษะที่คล้ายกับการป้องกันเช่นกันหนังและขนที่แต่เดิมควรจะเปราะบางเหมือนเต้าหู้กลับทำให้ข้ารู้สึกเจ็บฟันขึ้นมาหากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวข้าสามารถสังหารพี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วแต่ปัญหาก็คือเสือโคร่งไซบีเรียตัวอื่นๆรวมถึงสิงโตอำมหิตได้พุ่งเข้ามาสมทบแล้วข้าไม่มีทางที่จะใช้ท่ารัดสังหารได้เลยสมาชิกทีมทั้งสามของเมืองเฟยที่อยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นฉากนี้ก็ตกตะลึงอ้าปากค้างครั้งนี้เองที่พวกเขาได้ตระหนักว่าพลังต่อสู้ของข้านั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใดขณะเดียวกันก็กังวลว่าข้าจะพ่ายแพ้เพราะเมื่อดูจากสถานการณ์ตรงหน้าข้าตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดความเจ็บปวดรุนแรงที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเกือบจะทำให้ข้าร้องโหยหวนโชคดีที่ข้าไม่ได้ทำเรื่องน่าอายเช่นนั้นออกมายิ่งไปกว่านั้นตัวข้าเองก็มีความโหดเหี้ยมอยู่ในสายเลือดยิ่งพวกมันกัดข้ารุนแรงข้าก็ยิ่งตอบโต้กลับอย่างโหดเหี้ยมมากขึ้นสู้กันไปครึ่งชั่วโมงแต่พิษก็ยังคงไม่แสดงอาการข้าที่ในใจเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยรีบถามระบบในใจ ระบบ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขี้ยวพิษของข้าถึงใช้ไม่ได้ผลล่ะ เสียงของระบบดังขึ้นในหัว โฮสมิต้องกังวล เสือโคร่งไซบีเรียกลายพันธุ์ตัวนี้ มีความสามารถในการต้านทานพิษระดับสูง มันสามารถทนพิษได้นานที่สุดเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น หากภายในหนึ่งชั่วโมงไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ก็ย่อมจะตายเพราะพิษเช่นกัน เมื่อได้ยินคำอธิบายของระบบ ข้าถึงได้เข้าใจในที่สุด แต่ทว่า หลังจากพี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียทนต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง การโจมตีของนางก็อ่อนแรงลงเรื่อยๆ พี่ใหญ่เองก็ตระหนักถึงสภาพของตนเอง ความรู้สึกเวียนศีรษะตาพร่ามัว ฉากนี้นางคุ้นเคยกับมันมากเกินไปแล้ว นี่คือสัญญาณของการถูกพิษ งูเหลือมยักษ์ย้ายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ก็ถือว่าผิดมนุษย์มนาพอแล้ว นี่ยังมีพิษร้ายแรงอีก เมื่อคิดถึงตรงนี้ พี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรียก็เอ่ยปากออกมาอย่างเจ็บปวด ทุกคนระวังตัวด้วย งูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้มีพิษ เมื่อได้ยินคำพูดของพี่ใหญ่เสือโคร่งไซบีเรีย ทุกคนในที่นั้นต่างตกใจหน้าซีดเผือด ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากระยะไกล ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นฉากนี้เลย มีเพียงเมิ่งเฟยที่อยู่ไม่ไกลเอ่ยปากขึ้นทุกคนอย่าเพิ่งพูด มีคนมา เมื่อได้ยินคำพูดของเมิ่งเฟย กอริลลาและหมีดาวตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็หันไปมองยังป่าที่อยู่ไกลออกไป ก็หยุดพูดทันที เพราะว่าคนจากห้วงมิติเทพสัตว์ของพวกเขา ห้ามพูดต่อหน้ามนุษย์เป็นอันขาด ส่วนข้าที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือด รวมถึงฝูงเสือโคร่งไซบีเรีย และสิงโตอำมหิตต่างก็ไม่ได้ยินคำพูดของเมิ่งเฟย ย่อมไม่ได้สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวที่อยู่ไกลออกไป เพราะในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็สู้กันจนตาแดงก่ำแล้ว ในป่าแห่งหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันเป็นก้อนกำลังเดินมาทางนี้ ในกลุ่มคนที่เดินนำหน้า เสียงอุทานก็ดังขึ้นทันที โห เสือ โบอายักษ์ ใหญ่ชิบหายเลย